แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า ยุคนี้เหมือนกับยุคสมัยวัวฮินดูบราซิลเลยใช่ไหมครับ
ครับยุควัวหูบราซิลเนี่ยคือตอนนั้นมันสามพวงร้อย สามพวงร้อยคือสามตัวเนี่ยตกหนึ่งหมื่นบาทก็วัวมันก็ โตหน่อยประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลกว่า ตกเราเรียกว่าวัวพวงละ พวงละร้อย
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าพี่เอาวัวไทยบ้านมันเป็นวัวพื้นฐาน
ครับตัวตัวตัวหลักตัวหลักตัวเอาตัวแล้วก็เอาคัดโครงสร้างเอาเอาพ่อพันธุ์
ตัวหลักเลย
ติดดีๆหน่อยมาผสม
อ๋อ ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์
อืมเป็นการพัฒนา
ครับพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆไม่ต้องซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงถ้าเลี้ยงไม่เป็น
เราไม่ต้องซื้อวัว สวัสดีครับคุณพี่ ที่นี่ที่ไหนครับ
ผมอยู่
บ้าน
บ้านเสม็ดหมู่สิบสองตำบลนอกเมือง
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
นายสมุทรแสนปลื้มครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ ทำอะไรอยู่ครับนี่
เลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว ทำไมพี่ผูกเชือกสองอันในปมเดียวล่ะครับ
อันนี้ประหยัดพื้นที่ครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบต้องมัดรวมกันทีเดียว
ประหยัดพื้นที่
ครับ
อ๋อ วัวมันตื่นผมนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมออกมาก่อนแล้วกันวัวมันตื่นผม ผูกเชือกสองเส้นในปมเดียว พี่เขาบอกว่ามันประหยัดพื้นที่นะผู้ชมครับ
นอนู่
อ๋อระบบจอ อ๋อระบบจอ อ่าเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ คุณนะอ่าคุณพี่แล้วกันนะคุณพี่เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
อันนี้พันธุ์พื้นเมืองครับลูกผสม
พื้น
ไอ้พื้นเมืองกับบราหมัน พ่อบราหมัน
อ๋อ ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้เลี้ยงครับ
ก็ชอบตัวนี้ครับ
เพราะอะไรถึงชอบครับพี่
เพราะ มันดูเท่ดีกว่าพวกชาเล่มันทน ทนร้อนกว่าชาเล่
ทนร้อนกว่าชาเล่
ครับชาเล่มันจะ แพ้แดด
อ๋อ
มันจะแดดจัดๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยสู้แดด
ไม่ค่อยสู้แดด
ครับ
แต่ถ้าเป็นวัวพวกสายพันธุ์นี้
อันนี้มันสู้แดด
สู้แดดทนแดด
ครับ
อืม
ยิงวัวกระโดดนั่นแหละแต่ว่ามันทนแดด
แสดงว่าเริ่มต้นจากวัวไทยบ้าน
ครับไทยบ้าน
ทำไมถึงเอาวัวไทยบ้านมาเป็นวัวพื้นฐานล่ะครับ
เพราะมันเลี้ยงง่าย
อ๋อ
ตัวนี้มันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ครับ
แล้วเราก็ผสมพ่อพันธุ์ดีๆเอา
ครับ
อ่ะเชิญครับทั้งนั้นแล้วการเลือกแม่พันธุ์วัวเลือกยังไงบ้างครับ
อ๋อแม่พันธุ์วัว ดูลักษณะโครงสร้าง
ครับผม
โครงสร้างที่บั้นท้ายมันเหลี่ยม
บรรท้ายเหลี่ยม
ครับ ตกหน่อย ตรงผนังเนื้อมันใหญ่หน่อยกว้าง
ก็คือให้มีเนื้อเยอะๆ
ครับแล้วก็หน้าอก
อ๋อ หน้าหน้าอกกว้าง
กว้างลึก
ลึกอืมอันนั้นคือลักษณะของแม่พันธุ์ที่ดี เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าพี่เอาวัวไทยบ้านมันเป็นวัวพื้นฐาน
ครับตัวตัวตัวหลักตัวหลักตัวเอาตัวแล้วก็เอาคัดโครงสร้างเอาเอาพ่อพันธุ์
ตัวหลักเลย
ติดดีๆหน่อยมาผสม
อ๋อ ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์
อืมเป็นการพัฒนา
ครับพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆไม่ต้องซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงถ้าเลี้ยงไม่เป็นก็
เราไม่ต้องซื้อวัว
ผอม
อ๋อ
ดูแลไม่ทั่วถึงก็
ตายอีก
ตายอีกไม่ไม่ตายแต่ว่าคือมันเสียราคาเราซื้อมาแพง
ครับผม อ๋ออย่างเช่นเราซื้อมาแสนหนึ่งเนี่ย
ครับซื้อมาแสนนะตาม
เราเลี้ยงได้ไม่เหมือนเขา
เลี้ยงได้ไม่เหมือนเขาเขาอยู่แต่ในร่มเขามีอาหารมี
ครับผม
อะไรพอแต่เรามาเลี้ยงแบบกลางทุ่งนี่มันสบายหน่อย
อืม ครับผม
ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะ
อืม
ราคาแบบกลางๆพอ
ก็คือถ้าไม่มีตังค์จริงก็วัวไทยบ้านเนาะ
ครับ
แล้วก็พัฒนาเอา
ครับ ใช่
แต่ถ้ามีตังค์ก็ซื้อราคากลางๆ
ครับ
ห้ามซื้อวัวแพงเอางี้ดีกว่า
ครับ
ถูกต้องไหมครับพี่
ครับซื้อวัวแพงก็ได้ถ้ามีใจรักถ้าทุนถึง
อ๋อ
ถ้ามีทุนพอที่ก็โอเคเลยวัวแพง
ครับผม ถ้าเกิดมีตังค์มีทุนก็ซื้อวัวแพงได้ไม่ผิด
ครับไม่
แต่ถ้าเราทุนน้อยๆ
ก็วัวกลาง
ก็ กลางแต่ถ้าไม่มีทุนเลยก็วัวไทยบ้าน
ๆครับ
พัฒนาเอาใช้เวลาเยอะไหมครับกับวัวไทยบ้านพัฒนามา
พัฒนา ก็ผมพัฒนามาก็ถ้าวัวไทยบ้านก็ประมาณสามสองปีมันก็ผสมติดแล้วก็
เริ่มเป็นวัวลูกผสมแล้ว
เริ่ม ลูกผสมแล้วเอาถ้าเป็นตัวเมียลูกเป็นลูกผสมก็เก็บไว้
ครับผม
ต่อไปเป็นรุ่นสองไปรุ่นสองก็พัฒนาพ่อไปให้ดีๆหน่อย
อืม
ทีนี้มันก็ได้เลือดก็
สูงเนาะ
ครับเจ็ดสิบแปดสิบทีนี้ก็
ครับผม อย่างเช่นตัวนี้สวยมากเลยนะพี่เนาะ
พอจะได้
อ๋อตัวนี้ถ้าซื้อขายกันประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ส่วนนิชาเล่มันก็ทุกวันมันวัวมันกระแสวัวราคามันถูกมัน
เออผมถามหน่อยว่าวัวถูกนี่มันเป็นเพราะอะไรครับพี่
อันนี้ มันเปรียบกับตลาดการวัวขุนมัน คืออาจจะเป็นคนเลี้ยงเยอะ
อืม
พอปีนี้วัวถูกมากเลย
ครับผม
ตัวปกติตัวนี้ก็ ไทยขายก็ได้แล้วประมาณสองหมื่นเจ็ด
ตัวไหนครับ
เนี่ยตัว ชาเล่เนี่ย
ตัวสองหมื่นเจ็ด
ครับถ้าก่อนๆนะราคาปกติได้อยู่สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดแต่ปีนี้ไม่ได้หรอกปีนี้ยังได้
อืม ครับผม ถูกมากๆเลย
ประมาณหมื่นกว่ากว่า
โอ้ <laughs> โหถูกจริงๆเนาะ
ครับถูกมากเลย
ผมไปเห็นบางตลาดเนี่ยเขาไม่มีคนถามซื้อวัวเลยนะ
ครับ
แล้วราคาถูกนี่มันทำให้คนเลี้ยงในฐานะที่เราเป็นคนเลี้ยงนี่รู้สึกเดือดร้อนไหมครับ
ก็ผมไม่ไม่เดือดร้อนหรอกเพราะว่ามัน ยังไงเราจะขายไปก็เสียดาย
อืม
ก็ต้องเก็บเก็บสู้ต่อไปก่อน
สู้ต่อไปก่อน
สู้ต่อไปก่อนเผื่อมีโอกาสของเราบ้างก็ค่อยขายไปทีละน้อยทีละน้อย
อ่าคำพูดนี้ขอจับมือนะครับ สักวันมันต้องเป็นของเราใช่ไหมครับ
ครับ
สักวันต้องเป็นวันของคนเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ถูกก็อย่าเพิ่งขาย
ครับ
อดทนไปก่อน อืมเมื่อกี้ที่บอกนะครับว่า วัวเนี่ยปัญหาจุกจิกเยอะเหรอครับ
ครับปัญหาจุกจิกเยอะ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณนะคุณพี่
เพราะ มันมีบางทีมันร้อนเจาะ ตรงอวัยวะเพศมันบ้างก็รักษามาบางทีก็ต้องไปตามหมอมันก็ รักษาพื้นฐานถ้าเรารู้จักนั่นก็คือไม่ต้องจ้างก็ซื้อยามาฉีดเอง
อืม
ครับ
แสดงว่าตอนนี้พี่สามารถที่จะฉีดยาได้ด้วยตัวเอง
ครับ ดูแลขั้นพื้นฐานด้วยตัวเอง
ขั้นพื้นฐาน
ครับ
อืม
ถ้ามันหนักเกินไปถึง
ตามหมอ
ตามหมอถึงมือหมอ
ครับผมขั้นพื้นฐานนี่ที่เราเจอนี่ก็คือเป็นโรคอะไรครับที่รักษาเองได้
รักษาเองได้คือ ปากเท้าเปื่อยเนี่ยรักษาเองได้ซื้อยามาฉีด
ปาก ปากเท้าเปื่อยเนี่ยครับ
คือฉีดวัคครับคือฉีดวัคซีนป้องกันขั้นแรกก็ต้องวัคซีนสำคัญที่สุด
อืม วัคซีนสำคัญเลย
ครับครับ
ปากเท้าเปื่อยนี่ฉีดทุก
ทุกปีครับ
ทุกปี
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับ ปากเท้าเปื่อยกับ lumpy skin ก็ เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่
ครับ
ค่าวัคซีนมันแพงหน่อยอันนี้ต้องซื้อเองทุกวัน
อ๋อแต่ว่าปากเท้าเปื่อยเราขอได้เนาะ
พอจากปศุสัตว์อำเภอได้
ครับผมแต่ว่า
มีหมออาสาเขามาฉีดได้ก็ไม่แพงตัวละสิบบาทก็ฉีดไปเลยครับ
อืมเออผมชอบ
รักษาได้
ผมชอบคำว่าหมออาสามาฉีดไม่แพงตัวละสิบบาท แต่ว่าทำไมถ้าบางโรคนี่เขาไม่ฉีดเข็มละสองร้อยสามร้อย
อ๋อตัวนั้นถ้ามันรักษาน้ำแพง
อ๋อ
ตัวยาน้ำแพงครับที่เราเป็นรักฉีดรักษานะคือ
ครับผม
อย่างน้อยก็บางทีก็เข็มละสองร้อยก็มีสามร้อยก็มีแล้วแต่ประเภทยา
อ๋อครับผม
ฉีด
แล้วมีอาการไหนที่พี่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยตัวเองบ้างครับ
ก็ อย่าง ไอ้ lumpy skin ผมสำนาจ ปีที่แล้วเป็นเองผมก็รักษาแบบยาสมุนไพร
ใช้อะไรบ้างครับพี่
ที่ใช้ กำมะถัน
กำมะถัน
ครับตำแล้วก็ผสมกับน้ำมันพืช
อ๋อ
แล้วใบพลู
ใบพลูด้วย
ใบพลูแล้วก็ ตดไอ้ใบตดหมูตดม้าไอ้
อ๋อมีอีก
ครับผสมตำแล้วก็แช่น้ำมันไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็ทา
หาย
หายก็ ประมาณครึ่งเดือนประมาณเดือนหนึ่งแหละครับถึง
ถึงรู้ว่าจะหายใช่ไหม
หรือรักษาได้ตัวนี้
ครับผม ครับผม พี่ครับ
ที่
วัวนี่ ยาที่ใช้หลักๆคือยาบำรุง กับยาถ่ายพยาธิ
จะ จะจะถ่ายพยาธิตัวหลักๆที่จะต้องดูแลรักษาเขาประมาณหกเดือนฉีดต่อครั้งหรือปีหนึ่งต่อครั้งก็ได้
อืม ครับผม ถ้าเราฉีดยาพวกนี้แล้ววัวมันจะอ้วนหรือว่าไงครับ
คือดูแลสุขภาพเพราะวัวเขากินหญ้าทุกวันมันอาจจะมีพยาธิใบไม้ติดอยู่ในใบหญ้าบ้างอะไรบ้างติดอยู่ตามนั้นจะได้ถ่าย
อ๋อ ครับผม
เพื่อสุขภาพเขาดีขึ้น
อืม
ยาบำรุงก็ได้บำรุงพวกวิตามินอะไรเพื่อได้มดลูกผสมติดง่าย
เมื่อกี้ที่บอกว่าวัวอ้วนนี่ไม่ดี
หมูอ้วนไม่ดีคือโอกาสผสมมันติดยาก
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เพราะมันเป็นผนังที่มันติดอยู่กับเกาะกับมดลูก
อืม
มดลูกตัววัวผสมติดยาก
ก็
ถ้าวัวโค้งๆนี้ผสมง่าย
เพราะว่า ผนังพังผืดมัน
ครับ มันไปติดกับมดลูก
อ๋อ
อันนี้หมอเขาแนะนำนะเชื่อตามหมอ
เชื่อตามหมอเนาะ
ครับหมอเขา
คือถ้าอ้วนหนึ่งก็คือผน
ผสมติดยาก
ผสมติดยาก
โอกาสที่ วัวอ้วนที่ติดยาก
ครับผมแต่ถ้าโครงๆนี้ก็ ติดง่าย
ติดง่าย
ครับผม พี่ครับพี่คิดว่าวัวจะมีราคาขึ้นไหมครับ
ก็อีกประมาณสักปีสองปีแหละดูท่าทางไปแล้ว
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ให้มันให้ตลาดมันนิ่งให้เมือง เพราะมีแต่คนเลี้ยงเลี้ยงแหละคนที่จะซื้อกินมันไม่ค่อยจะมี
อืม
กิน เนื้อวัวมันสุรินทร์เราไม่ค่อยกินเหมือนพวกโซนอีสานตอนบน
ครับผม
แต่อีสานตอนบนเนี่ยเขา
เขาชอบเนาะ
เขาชอบแต่เราเนี่ยเลี้ยงเพื่อ <coughs> ไว้ขายโดยเฉพาะไม่ค่อยมีใครเลี้ยงที่ว่ากิน
อ๋อ
ตามเคียงหมู
เคียงวัว
เคียงวัวมันไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเนาะแต่ถ้าแถวอีสานตอนบนนี้เยอะเลย
ใช่ เยอะ
ครับผม
เคียงติดกันเลย
อืมแล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า ยุคนี้เหมือนกับยุคสมัยวัวฮินดูบราซิลเลยใช่ไหมครับ
ครับยุควัวหูบราซิลเนี่ยคือตอนนั้นมันสามพวงร้อย สามพวงร้อยคือสามตัวเนี่ยตกหนึ่งหมื่นบาทก็วัวมันก็ โตหน่อยประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลกว่า ตก เราเรียกว่าวัวพวงละ พวงละร้อยแต่ก่อน
ครับผม
ถูกจริงๆตรงนั้นอันนี้มันปีนี้อาจจะเป็นเหมือนปี
ปีปีที่
ยุควัวหู
อ๋อ ปีที่แล้วตอนยุควัวหูราคาถูกก็สามพวงร้อย
ครับสามพวงร้อย
ตอนนี้วัวที่เราเลี้ยงอยู่ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ
น่าน่าก็ใกล้น่าจะใกล้เคียงน่าจะใกล้เคียงมันถูก
ใกล้เคียง ถูกเนาะแต่เวลาสักสองปีน่าจะดีขึ้น
ครับ คิดว่าอย่างนั้นแหละครับประมาณสองปีก็จะดีขึ้น
คิดว่าเนาะ
ครับ
คนเราต้องมีความหวังเนาะ <laughs> คนเลี้ยงวัวก็ต้องมีความหวังนะผู้ชมครับไม่ใช่ว่าราคาถูกแห่กันขายเนาะ วัวนี่จำเป็นต้องกินพวกหัวอาหารนะครับพี่
จำเป็นจำเป็นถ้ามี <coughs> ถ้ามีทุนก็ ให้เขากินช่วงเย็นๆ
ครับผม
ถ้าวัวอยู่ในคอกหรืออยู่เอาเข้าร่มเนี่ย
อืม
กินช่วงเย็นๆประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณกิโลหรือสองกิโลผสม
ครับผม ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้กินเยอะ
ครับไม่ต้องกินเยอะ
กับการที่เราเอาวัวมาล่ามข้างนอกเนี่ยกับการให้อยู่ในคอกอันไหนจะดีกว่ากันครับ
อันไหน ที่อยู่ในคอกมันจะดีกว่าเพราะมันไม่ค่อยเจอแดดเหมือน อยู่กลางทุ่ง
อืม
แต่อยู่ในนั้นมันพอจะกินอาหารหยาบอาหารข้นได้บ้างพอไปหาได้กินพวกหัวอาหารบ้าง
ครับผม
พวก <coughs> รำบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็ได้กินอันนี้มัน อยู่กลางแดดทั้งวันมันก็
มันร้อนจริงๆเนาะ
ร้อนมันก็ผิวมันก็ ซีดเหมือนคนตากแดดแหละเนาะ
ครับผม ไขมันก็ละลาย <laughs> ถูกต้องไหมครับ
<laughs> ครับ
มันก็ผอมเนาะผมว่าเนาะ
ผอมผอมอยู่กลางแดดผอมไม่มีอ้วนหรอกวัวอยู่กลางแดด
อืมสุดท้ายนี้นะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
คือหนึ่งต้องมีใจรัก ในการเลี้ยงวัวสองต้องดูแลเขาให้ทั่วถึง
ครับผม
แล้วก็ ต้องหมั่นดู เกี่ยวกับทุกวันนี้โรคมันเยอะ
ครับผม
โรคอย่าง lumpy skin เนี่ยเป็นโรคที่หนักสำหรับเกษตรกรแล้วก็
อืม
ปากเท้าเปื่อย
ครับผม
ครับ แล้วอย่างหนึ่งเราก็ต้องรู้จักวิธี การช่วย ตัววัวพันธุ์พื้นฐานคือเป็นเป็นหมอช่วย
อืม
หมอช่วยเวลาวัวมันมันไม่ต้องไปจ้างหมอ
คือเราพยายามทำให้ให้เป็นด้วยตัวเอง
อะไร ให้เป็นตัวเอง
อ๋อ
เป็นด้วยตัวเองเลยไม่ต้องไปจ้างหมอจ้าง
ครับผม
มาฉีด
อืมถ้าเราเป็นก็ลดต้นทุนได้เยอะ
ลดได้เยอะครับ
ครับผม
เกี่ยวกับเพราะมัน ปัญหาจุกจิกวัวมันจุกจิกยิ่งกว่าควายนะครับ
<laughs> ครับผม
เพราะควายมันเวลาคลอดไม่ต้องทำคลอดเหมือนวัว
อ๋อ
วัวเจอปัญหาบ่อย
ครับผม
ถ้าเลี้ยงเวลาคลอดไม่ได้ก็ต้อง ล้วงอันนี้ผมส่วนมากผมจะทำเอง
อ๋อ ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ